มาดูเรื่อง chip AI ตัวใหม่จาก Google กันหน่อยครับ ชื่อ Ironwood ตอนนี้เนี่ย เรื่อง chip AI มันแข่งกันดุเดือดมากเลยนะ โดยเฉพาะเอาไปรันพวก AI ใหญ่ ๆ ที่เราใช้กันอยู่ Google ก็เลยส่ง Ironwood นี่แหละ TPU รุ่น เจ็ด ของเขาลงมาสู้เลย ซึ่งตัวนี้เน้นเรื่อง Inference หรือการหาคำตอบให้ AI โดยเฉพาะเลยครับ เรื่องแรกเลย Ironwood เนี่ยมันคือ chip TPU รุ่นที่ เจ็ด ของ Google นะครับ เขาพัฒนาต่อมา เน้นเรื่อง Inference กับการคิดวิเคราะห์ของ AI รุ่นใหม่ๆ เขาว่ามันแรงขึ้น สี่ เท่าต่อ chip เลยนะ แล้วก็ประหยัดไฟกว่าเดิม สอง เท่าด้วย ที่เด็ดคือมีหน่วยความจำ HBM บน chip เยอะมาก ตั้ง ร้อยเก้าสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยสำคัญสุดๆ กับ AI ใหญ่ ๆ แล้วก็นะ มันเอามาต่อรวมกันเป็นพอร์ตยักษ์ได้ถึง เก้าพันสองร้อยสิบหก chip เลย พลังประมวลผลมหาศาลเลย ต่อมาข้อ สอง แล้วทำไม Ironwood ถึงสำคัญ คือ Google เขาสร้างมาชนกับ NVIDIA ตรงๆ เลยไงครับ ในตลาด AI Inference ที่กำลังโตมาก เขาเชื่อว่า chip ออกแบบเองจะดีกว่า คุ้มกว่า GPU ทั่วไป แล้ว Google เองก็เอามาใช้ขับเคลื่อน Search Gemini ของตัวเอง แถมให้ลูกค้าคลาวด์ใช้ด้วย อย่าง Anthropic ก็ใช้ Ironwood Run Model Claude เหมือนกัน นี่ก็เป็น trend ที่บริษัทเทคใหญ่ๆ หันมาทำ chip AI เอง สุดท้ายครับ นอกจากจะแรงแล้วนะ Google เขาก็เน้นประหยัดพลังงานด้วย คือ chip มันเก่งเฉพาะทาง บวกกับซอฟต์แวร์ดีๆ ก็เลยใช้ไฟน้อยลง เขาบอกว่า Gemini ตอบคำถามครั้งหนึ่งใช้พลังงานน้อยลง สามสิบสาม เท่า เทียบกับปีก่อนนะ ใช้ไฟน้อยกว่าดูทีวี เก้า วิ แล้วใช้น้ำแค่ ห้า หยดเอง สรุปง่ายๆก็คือ Ironwood เนี่ยเป็นก้าวสำคัญของ Google ในศึก AI ครับ ที่เน้นทั้งแรง ฉลาด และประหยัดพลังงานด้วย